สวัสดีครับ ผมโอมมะโฮเบต้ากลูแคนจากยีสต์ดำนะครับ วันนี้ก็เอานำเสนอวิธีคลายเครียดนะครับ ในแบบฉบับของผมเองเนี่ยมาบอกต่อ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะสำคัญมากในยุคสมัยนี้เลยนะครับ คนเครียดเยอะแล้วก็มันจะส่งผลไปถึงสมองเรากล้ามเนื้อเราก็จะหดเกร็งตัวนะครับลำไส้เราก็จะขับถ่าย ไม่ดีมากกว่าเดิมนะครับผม วิธีการที่ผมใช้แล้วมันก็สำคัญมากๆกับชีวิตประจำวันของเราถ้าทำได้ ทุกๆวันเนี่ยก็จะเห็นผลได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวผมเองก็ได้ทั้งความแข็งแรงด้วย ได้ทั้งระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นด้วยนะครับ ในแต่ละส่วนที่เรา ไปยืดเหยียดนะครับ แล้วก็ การขับถ่ายก็ดีขึ้นมากมากขึ้นด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ ความแข็งแรงอันนี้พูดไปหรือยัง ในเรื่องของการนอนหลับก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ ร่างกายจะรู้สึก ผ่อนคลายสบายมากขึ้นนะ แก้สามารถแก้อาการ ปวดหลังได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า ส่วนตัวผมเองจริงๆก็มีปัญหาปวดหลังเรื้อรังมาเป็นปี ใช้วิธียืดเหยียดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ จาก ประมาณห้าวิธีที่ที่ผมเอามาแค่ หนึ่งในห้านะครับ ก็ช่วยทำให้การนอนหลับนะครับ การอาการปวดหลังเนี่ยหายเขาเรียกว่า ช่วยให้ดีขึ้นได้ระดับหนึ่งด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจวิธีการที่จะทำให้การนอนหลับนะครับ ไม่ปวดหลัง เอ่อเวลานอนไม่ปวดหลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแชร์นะถ้าใครสนใจนะครับ วันนี้ก็เอาวิธีคลายเครียดที่ เอ่อเรียกว่าสำคัญมากๆกับชีวิตเรา ก่อนเลยเนาะเดี๋ยวขอเริ่มจากท่าแรกเลยนะครับ สามารถทำตามได้นะครับ ก็ท่าแรก เราจะเอาขาซ้ายเอาเอาขาขวาก่อนนะครับ แล้วก็เอาเท้าเนี่ยมาประกบ ติดกับต้นขาด้านข้างของเรานะครับท่านี้เราก็จะได้ในส่วนที่เป็นต้นขาด้านด้านในนะครับ ตรงนี้มันจะ ดีขึ้นนะครับเอ่อเพิ่มระบบไหลเวียนโลหิตแถวนี้ แล้วก็จะได้ สะโพกเข้ามาด้วย เดี๋ยวเราเริ่มทำเลยนะ เราก็เอามือเนี่ยมาแตะที่ ขาขานี้นะครับ แล้วเราก็ก้มลงไปให้ได้มากที่สุดเนาะ ถ้าเกิดว่าตึงแล้วก็ เอ่อ ไม่ต้องฝืนนะครับ ก็อาจจะนับหนึ่งถึงสิบก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าไหวก็ค่อยๆลงไปอีกนะครับ พยายามยืดให้มากขึ้นก็ค่อยๆลงไปได้อีก นะครับ แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า อ่า แล้วก็จริงๆแล้วเราสามารถที่จะ ลงไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็จะลงได้มากขึ้น แต่ว่า ถ้าเกิดวันนี้ยังได้ นิดนิดหน่อยแล้วมันรู้สึกตึงก็อาจจะ ทำทุกๆวันมันจะค่อยๆยืดนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะได้ในเรื่องของตัวแฮมสตริงนะครับ แล้วก็ตัวสะโพก เอ่ออาจจะใช้ท่าอื่นก็ได้นะในบางคนที่รู้สึกว่าไม่ชอบท่านี้นะครับผม แต่ว่าหลักๆเราจะพยายามทำให้ ตรงเนี้ยกล้ามเนื้อตรงต้นขาด้านในมันได้ถูกยืดนะครับ มันก็เลือดจะไหลเวียนดีขึ้น การขับถ่ายจะดีขึ้นนะครับ มันก็อันนี้ก็จะถึงสะโพกด้วย ได้โดนสะโพก นะครับ อ่า อันนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ข้างขวา ประมาณนี้ อืม ก็ ทำไปด้วยกันเลยก็ได้ครับ นับหนึ่งถึงสิบ พอตึงแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วถ้าเราลงได้อีกก็พยายามค่อยๆลงไปอีกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค นะครับ อันนี้ก็จบไปแล้วหนึ่งท่าจะช่วย เอ่อยืด ยืดในส่วนที่ผมบอกไปเนาะ อันนี้ก็ท่าที่สองแล้วนะครับ ก็มาครึ่งทางแล้วนะครับ ก็เหยียดขาตรงแล้วก็เอามือเนี่ยแตะที่ขานะครับ แล้วก็ค่อยๆก้มตัวลงไป ช้าๆเอาเท่าที่เราไหวนะครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม นะครับ อันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งท่านะครับ ผมพยายาม ให้มันร่างกายได้ยืดมากขึ้นได้ในทุกๆวันนะครับ มีการพัฒนาเรื่องของการยืดเหยียดมากขึ้นเนาะ เราก็จะได้ในส่วนของสะโพก หลังส่วนล่างนะครับ ท่านี้เนาะหลักๆเลย แล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับ ท่าสุดท้ายที่ผมจะใช้เป็นประจำจะช่วยยืดบริเวณแถวๆสีข้างนะครับ ก็คือมีการ เดี๋ยวขยับนิดนึง ครับ อ่า ก็ ทำเหมือนจะนั่งสมาธิแต่ว่าขาซ้ายนะครับ เราเราจะเอาฝั่งนี้ก่อน ขาซ้ายก็เหยียดตรง แล้วก็ขาขวาก็จะมาวางไว้แบบนี้เลยนะครับ ตาม ตามในในภาพที่เห็นเลยนะครับเสร็จแล้วก็ยืดเอามือมาแตะฝั่งนี้นะครับ พยายามก้มให้มัน หัวติดเข่าได้เลยยิ่งดี ใครติดไม่ได้ก็ ค่อยๆยืดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันตึงมากก็
อ่า ถ้านับ เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสิบก่อนนะครับ ถ้ามันตึงมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า เราก็พยายามขยับเข้าไปอีกนะครับ ถ้ามันยืดได้อีก ก็ค่อยๆช้าๆนะครับ ไม่ต้องฝืนนะ ถ้าเกิดว่าตึงมาก แล้วฝืนเนี่ย มันจะเกิดการบาดเจ็บ แล้วก็ใช้เวลาฟื้นตัวอีกนานนะ กว่าจะฟื้น เอ่อ
นี่มันก็จะได้ทางแถวๆสีข้างนะครับแถวๆนี้มันจะโดนยืด ทำให้ช่วยให้ เวลาเรานั่งนานๆแล้วมันเมื่อยท่านี้ก็จะ เอ่อทำให้เรานั่งนั่งได้นานขึ้นนะครับไม่รู้สึก เมื่อยเวลานั่งนั่งนานๆนะครับหรือออฟฟิศซินโดรมเองท่านี้ก็ช่วยช่วยได้มากนะครับยืดแถวๆสีข้างอ่ะอีกข้างหนึ่งนะครับก็ทำเหมือนกัน นะครับเดี๋ยว มองไม่เห็น โอเคประมาณนี้ จัดท่าก่อน นะครับอ่าแล้วก็เอามือแตะที่ขาขวานะครับ
แล้วก็ค่อยๆ เอาที่เราตึงก่อน แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ ข้างนี้ตึงมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อันนี้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับลงอีกรอบหนึ่งได้
โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่า ทั้งหมดครบสามท่านะครับจะช่วยทำให้เราร่างกายเราผ่อนคลายมากขึ้นด้วยช่วยหลายๆอย่างนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับทั้งความแข็งแรงการไหลเวียนโลหิตก็ดีขึ้นการขับถ่ายก็จะดีขึ้นด้วยเพราะว่าเราไปยืดให้เส้นเลือดมันเดินได้ดีขึ้นแถวตรงต้นขานะครับอ่าแล้วก็ เอ่อเรียกว่ามีประโยชน์เยอะมากๆนะครับผมก็ลองเอาไปทำดูกันได้นะครับหรือว่าอาจจะลองปรับเปลี่ยนท่าดูก็ได้นะครับอันนี้เป็นวิธีการที่ผมถนัดแล้วก็นำมาแบ่งปันต่อนะครับ